สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะให้ทายว่าเมย์อยู่ที่ไหนเอ่ย จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเมย์อยู่ที่มาเก๊านะคะ เมย์มาทริปทำบุญนะ เป็นคนสวยใจบุญสุนทานมากเลยนะคะ เมย์จะพาทุกคนไปไหว้พระค่ะตามวัดต่างๆในมาเก๊ากันนะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ว่าจะไปวัดไหนบ้างแล้วก็อยากอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะไม่อยู่ที่วัดอาม่านะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ถ้าใครมาที่มาเก๊าไม่มาวัดนี้ไม่ได้เลย กิมมิคของที่นี่เลยนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยไหว้ด้วยเทียนดอกบัวคู่แบบนี้นะ ก็จะนิยมขอเรื่องของความรักเรื่องคู่นี่ไม่งั้นน้องเมย์จะซื้อเทียนคู่มาทำไมนะคะ เป็นเทียนนะไม่ใช่ยาสีฟันนะ ตอนนี้นะคะเมย์จะพามาพับเงินเพื่อที่จะเอาไปลูบที่หินที่วัดอาม่านะคะ เพื่อเป็นเงินขวัญถุงนะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่วัดหลินฟงนะคะ ที่มีเทพกิมหัวนะคะ เป็นเทพที่เกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะแล้วก็เกี่ยวกับแม่แล้วก็เด็กมีเทพเกี่ยวกับการแพทย์ด้วยนะคะ ขอเรื่องสุขภาพได้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เทพทั้งสององค์กันเลยค่ะ ธูปแบบยาวมากนะคะ เพราะว่าเขาจุดกันแบบเป็นไซส์30 วันนี่คืออยู่ได้ 30 วันเลยนะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นะคะ ก็ต้องแวะมาวัดนี้กันนะคะ และในนี้เนี่ยนะคะ ก็มีเป็นพระสังกัจจายนะคะ คนก็จะมาไหว้เพื่อขอเรื่องความร่ำรวยเงินทองโชคลาภต่างๆ ค่ะ เฮงเฮงเฮงนะคะทุกคน อันนี้เป็นหมูแผ่น ที่นี่แบบหมูแผ่นเยอะมาก แล้วก็มีบดมีแผ่น มีพริกไทยดำ มีหลายสูตรมากนะคะ นี่นะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะกับทริปมาเก๊าครั้งนี้นะ รอบนี้เนี่ยเมย์มาทั้งหมดทั้งมวลนะ2 วัน 1 คืนนะ แต่ว่าได้ไปเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็แบบไปมาหาสู่กันสะดวกอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะเมย์อยู่ที่เวเนเชียนี่สวยมากเลยอะตอนนี้เนี่ยน้องเมย์เริ่มไม่มีสติแล้วนะคะช็อป
ทางเครื่องสำอางเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะเยอะมากเลย
ตอนนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะและหวังว่าคงจะสนุกกับทริปมาเก๊ากันนะปาไปช้อปปิ้งกันต่อไม่ไหวแล้วเนี่ยมันสวยมากเลยแล้วก็เครื่องสำอางเยอะมากเลย